สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าคูโบต้าเนาะค่ะเนาะกับลูกค้ารถใหม่เนาะค่ะซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะขั้นแรกเลยนะคะ ที่ออกมาพูดคุยก็คือ เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC70G Pro นั่นเองนะคะ เดี๋ยวสิเขาไปพูดคุยกับลูกค้าท่านนี้นะคะ ว่าเป็นหยังคือได้เลือกเป็นโตใหม่ล่าสุดเนาะค่ะเนาะและก็เอามาใส่ในงานลักษณะงานแบบใดแน่พร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเฮาเข้าไปพร้อมกันเลยปะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพรชัยศรีสุมั่งครับผม
เป็นหยังเฮาคือได้เลือกใส่ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้าค่ะ มีผู้ใดแนะนำมาบ่
พอดีเคยมีคันก่อนมาก่อนครับ เคยใส่มาแล้วคันหนึ่งก็ เลยมาซื้อคันนี้กะว่าคันนี้เข้าหม้องที่แคบได้ครับ เคลื่อนย้ายสะดวกประมาณนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งรุ่นแรกของเฮาคือรุ่นใดค่ะ
เป็น DC95 ครับผม
อย่างตัวนี้เนาะค่ะเนาะเป็นลูกค้าท่านแรกเลยที่ว่าทางคูโบต้าสารคามได้ออกมาพูดคุยเนาะค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็น DC70G Pro รุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ
เป็นหยังเฮาคือได้เลือกเป็นรุ่นนี้ค่ะ มีผู้ใดแนะนำหรือว่าเฮาไปเห็นโฆษณาอยู่ทางใดมาก่อนบ่ค่ะ
ครับพอดีเห็นทางโฆษณาครับว่ารุ่นใหม่ปรับปรุงมาแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลายๆอย่างระบบก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ ให้เคลื่อนย้ายง่ายประมาณนี้ครับ เข้าในซอยได้ ซึ่งตัวเก่าผมหน้ากว้างครับหน้ามันเกี่ยวมันสิกว้าง รุ่นนี้ก็ หน้าเกี่ยวก็สิแคบมาหน่อยนึงก็สิเข้าในซอยได้สะดวกกว่าครับ
ค่ะ
ก็เลยเลือกรุ่นนี้ครับ
ค่ะ ได้ศึกษาหาข้อมูลโดนบ่คะพี่ก่อนที่จะไปตัดสินใจซื้อออกมา
จะใช้เวลาอยู่ครับประมาณ 2-3 เดือนอยู่ครับ
ค่ะ ลักษณะงานเราเอามาใช้งานเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือเอามาใช้แบบใดค่ะส่วนตัวบ่คะหรือว่ารับจ้าง
ก็จะเป็นรับจ้างครับผม
ก็คือคันแรกของเราก็คือรับจ้างอยู่แล้ว
แม่นครับผม
ก็คือออกคันนี้มาเป็นคันที่สองมารับจ้างคือกัน
ครับ แม่นครับ
อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดและเราอยากแนะนำลูกค้าท่านอื่นๆที่กำลังแบบว่ามองหารถเกี่ยวซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดพี่อยากแนะนำว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
ก็อยากให้ลองเลือกเบิ่งครับ คือหนึ่งอะมีการปรับปรุงหลายอย่างเกี่ยวกับ control นะครับ แล้วก็ตะแกรงร่อน ครับที่กว้างขึ้นครับแล้วก็หน้ากว้างก็ถือว่าเข้าในซอยได้ครับในปกติ แล้วก็สิเร็วกว่ารุ่นใหญ่ๆหลายหลายรุ่นเนาะครับประมาณนี้ก็อยากให้ลองศึกษาเบิ่งครับ คิดว่าน่าสิบ่ผิดหวังเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะครับมันง่ายครับก็สิใช้คนน้อยบ่ต้องใช้คนหลายแต่อันนี้คนเดียวก็เฮ็ดได้ครับสะดวกสบายครับอะไรก็หาง่ายครับผม คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เยี่ยม